สวัสดีครับเพื่อนๆครับตอนนี้ก็กำลังเอาหมากนะฮะขึ้นรถ นี่ก็คืออยู่ที่ประมาณ สองพัน ต้นนะฮะจะไปทาง กำแพงเพชรอ่าซึ่งพี่เขามาเอาแล้วรอบหนึ่งเอาไปแล้ว สองพัน ต้นนะวันนี้ก็มารับสองพันต้น นี่ครับหมาก หมากไซส์นี้ครับเพื่อนๆครับ เนี่ยหมากไซส์นี้นะฮะ ของ เขาชะเมาจังหวัดระยองซึ่งตอนนี้ถือว่าเป็นช่วงที่นะผู้คนนะมารับแบบนี้ทุกวันเลยวันมาออกประมาณวันละประมาณสักสี่ห้าพันต้นถึงหมื่นต้นต่อวันเลยแบบนี้เลยนะ ปีนี้หมากนะฮะเอ่อได้รับการตอบรับดีมากเลยเพราะว่าตลาดปีที่แล้วครับหมากที่ตากแห้งอะหมากแกะแล้วตากแห้งอะส่งนอกอยู่ที่ตั้งแปดสิบบาท เนาะ ก็อยากจะเผื่อท่านใดที่มองหาว่าเกษตรทำเกษตรจะปลูกอะไรดีหมากเหมาะสมในการที่จะปลูกนะฮะผสมผสานนะกับ การเกษตรอื่นๆหรือจะเชิงเดี่ยวก็ได้นะครับก็น่าสนใจนะเดี๋ยวผมเชิญ เราจะบรรทุกเป็นแบบนี้ครับ นี่ฮะเราจัดเรียงแบบนี้เลยฮะไม่ช้ำนะครับไม่กระทบกระเทือนต้นต้นไม้เลยนะครับ ไปได้นะฮะวิ่งไปคืนเดียวถึงลงปลูกได้เลยนะฮะไม่ต้องไป เอ่อตั้งรอพักฟื้นอะไรนะฮะเพราะว่าเขาไม่กระทบกระเทือนอะไรเลยนะเพื่อนๆครับ อืม นี่ครับ เพื่อนๆลองดูนะฮะ คันนี้บรรทุกเต็มที่ได้ประมาณถึง น่าจะถึงสามพันต้นไหม
สี่พันกว่า
ประมาณสี่พันเหรอโอเคเดี๋ยวถ้าสี่พันต้นนะนะครับเพื่อนๆครับเนี่ยเป็นคอกแบบนี้ครับ รถที่บรรทุกก็ต้องบรรทุกได้
สี่พันกว่า
สี่พันกว่าเลยแล้วซึ่งประมาณสี่พันโลเลยนั่นน่ะเพราะว่าต้นหนึ่งเนี่ยประมาณเกือบเกือบโลครับ นี่ครับเพื่อนๆครับ เพราะนั้นในส่วนของใครที่ ไม่มี รถมาก็ ติดต่อมาได้ครับเดี๋ยวเรามีรถนะฮะดีลกันที่เขาวิ่งประจำอยู่ที่นี่นะ ก็ วันนี้ไปที่ไหนครับที่
กำแพงเพชร
กำแพงเพชรเนาะ
ครับ
เออมีมีพี่เขาเหมามาใช่ไหมฮะ
ครับผม
โอ้มารับกี่รอบแล้วครับ
สองแล้ว
สองแล้ว
<laughs>
เออ เออนะครับก็มีอะไรก็ดีลกันได้
สองรอบ ครับ
อืมส่วนมากก็วิ่งทั่วประเทศใช่ไหมฮะ
ทั่วประเทศ
ทั่วประเทศนะนี่ครับเพื่อนๆครับเนี่ยรถเขาก็มีความสมบูรณ์มากเลยนะท่านไม่ต้องแล้วแล้วดูนะฮะการ การห่อคลุมเนี่ยเขาใช้แบบนี้ถูกต้องเลยครับใช้สแลมครับทำให้หมากเนี่ยไม่โดนกระแทกลมมากแต่เขาก็ไม่อบอ้าวหมากก็ยังอยู่เป็นเขาเรียกว่าสมบูรณ์มากๆนะครับ อ่าไม่เหี่ยวเฉาเดี๋ยวเขาก็จะห่อปิดนะฮะปิดหลังคาไปอีกทีหนึ่งนะครับ ไม่ได้ใช้ผ้าใบแบบแบบทึบเกินไปนะฮะเพราะว่าถ้าทึบนั่นเกินไปลมไม่เข้าบางทีมันก็อาจจะมีปัญหาต่อต้นไม้ด้วยนะครับ
แล้วเขาไม่ ออเดอร์ครับแล้วเราขายให้เขา
นี่ครับ
เขาก็มีมาทุกวันเลยวันสองร้อยสามร้อย
พันธุ์ที่ ลงตอนนี้ก็คือนะฮะไซส์ประมาณสักห้าสิบเซนแล้วครับตอนนี้นะครับ อ่านะครับเพื่อนๆครับก็เรา อ่า ลอง ดูว่านะฮะ ปีนี้นะครับท่านใดสนใจอยากจะปลูกหมากหรือนะ ลองเอาพืชเหล่านี้ไปเสริมกับ แปลงเกษตรของตัวเองได้นะฮะก็สามารถที่จะติดต่อเข้ามาได้นะครับ คลิกผ่านลิงก์นะ แล้วก็เบอร์โทรใต้คลิปนี้เลยนะครับทุกท่านครับ ขอบคุณเพื่อนๆมากที่ติดตามนะครับขอบคุณผู้ชมมากๆครับแล้วพบกันในคลิปต่อไปครับสวัสดีครับ